Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away. I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth. And call me out if you think I'm ever slipping. And maybe I can turn it around. Oh, yeah. Baby, if you want us, you know time is on our side. And things are gonna haunt us, we'll just have to put aside. And I'm right here if you just need.
สวัสดีครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่ชมเฌยแล้วนะครับนี่ชมเฌยนะตำบลศาลากลางนะครับ ซอยกำนันทินกรนะครับนี่เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมด้านในว่ามีอะไรบ้างนะครับอ่ะครับ เดี๋ยวเราเดินดูไปชมด้านในกันนี่ครับชมเฌย Memory Gallery นะครับชมเฌยนะครับ อยู่ซอยกำนันทินกรนะครับตำบลศาลากลาง บางกรวยนนทบุรีครับชมเฌยครับ ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ครับตอนนี้เราได้เข้ามาข้างในแล้วนะครับเนี่ย เราเข้ามาข้างในคาเฟ่ครับได้ดูบรรยากาศรวมๆ ครับ เดี๋ยวเราจะออกไป ดูรอบๆเป็น นี่ครับอันนี้เป็นบรรยากาศด้านนอกนะครับ นะครับ นี่เป็นบรรยากาศด้านนอก เดี๋ยวเราจะ ดูนิดเดียวเดี๋ยวเราจะเข้าไป สั่งอะไรกินก่อนนะครับ ครับ นี่เดี๋ยวเราดู ด้านนอกนิดนึงเดี๋ยวเราเข้าไปหาอะไรกินด้านในก่อนครับ ครับตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้วนะครับนี่ครับเราเข้ามาที่คาเฟ่ นี่เป็นเป็นบรรยากาศข้างในนะครับ ครับ เราสั่งข้าวผัด มากินนะครับ กินก่อนเติมพลังก่อน เติมพลังก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเดินชมกันนะครับ ทานอะไรเรียบร้อยแล้ว เติมพลังไปหน่อยเดี๋ยวเราจะลงไปเดินเล่นครับไปดู ไปดูว่ามีอะไรมั่งครับ ด้านใน นะครับมาดูบรรยากาศ อันนี้แอดมินก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับ นี่ครับดูบรรยากาศไปโดยรวมๆ เดี๋ยวเราจะลองเดินดู
Lighten up,
ไปเรื่อยๆนะ
take me on your magic river.
บรรยากาศดีมากเลยครับ แดดจะร้อนนิด
Tell me all your dreams align.
นึง
Sign me up and tell me about the people that you know
ชมเฌยนะครับชมเฌย อยู่ซอยกำนันทินกรนะครับ
who are trying to feel alive.
บางกรวย นะครับนนทบุรีตำบลศาลากลาง นะครับ จะเป็นเหมือนสตูดิโอ
So, honey, if you need to
นะครับ สตูดิโอเป็นวินเทจวินเทจ
just come share my
นี่เดี๋ยวเราจะลองเดินดูหน่อย
and rain, rain, go away.
เรา จะลองเดินดูบรรยากาศ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ นี่ครับ จะเป็นสตูดิโอ ย่อมย่อม
I wanna hear
จะมีนักท่องเที่ยวมาถ่าย
about everything you're ever thinking.
มีกองถ่ายมาถ่ายหนัง
You know that I can take the truth.
นี่ นะ
And call me out if you think I'm ever slipping.
สวยงามครับสวยงามมาก
Maybe I can
เดี๋ยวเราลองเดิน ชมไปเรื่อยๆ
Oh, yeah.
ดู อื
Baby, if you want us, you know time is on our side.
ม นี่ครับ ก็จะมี จุด ต่างๆ มีเหมือนมีปั๊มมีอะไรนะครับ นะฮะก็จะประมาณนี้นะ ก็โอเคเดี๋ยวเราก็เก็บ ภาพเก็บบรรยากาศ ดู นี่ครับอันนี้เป็นเหมือนโรงรับจำนำเนี่ยครับ โรงรับจำนำ โอ้โหมีร้านรูปภาพ ไทยศิลป์ โรงแรม โอ้นี่เป็น มีรถม้า อืม นี่ มีรถลาก นะ นี่มีรถลาก อืม มีร้านสีวัน อืม มีร้านถ่ายรูปเนาะ อืม ก็เดี๋ยวเราก็เดินดู คร่าวๆนะฮะ น่าจะประมาณ เหมือนเป็นโรงถ่ายย่อมๆ
Rain, rain, go away.
อืม ก็มีเสียงเพลงด้วยนะเดี๋ยวต้องโอ้นี่เป็นโรงภาพยนตร์นี่ครับนี่เป็นโรงภาพยนตร์เนาะ นี่โอ้ นี่ครับ โอ้ตรงนู้นก็จะมีรถไฟเนาะ เดี๋ยวลองเดินไปดูหน่อย นะครับ มีเสียงเพลงด้วย อืม นี่ครับประมาณนี้ นี่อันนี้เป็นรถไฟเก่าๆเนาะ นี่อันนี้เป็นร้านเหมือนร้านทอง นะครับก็จะประมาณนี้นะ นี่อันนี้ร้านไทยเจริญเดี๋ยวเราจะลองเดินดูไปรอบๆก่อนเนาะโอ้ด้านนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ เป็นสถานีรถไฟนะ เออเราก็เดินดูโอ้อันนี้มีกั้น มาแล้วนะครับเราก็เดินสำรวจให้ครบ โอ้อันนี้จะเป็นด้านหลังนิดนึง โอ้ นี่เป็นประตูอ๋อนี่เป็นทาง ทางนี่เขาเนาะอันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ อืม นี่ เราก็เดินดูไปทั่วเลย <laughs> อันนี้เป็นมุมด้านหลังเนาะ ชมเฌยสตูดิโอครับ เป็นเหมือนสตูดิโอย่อมๆ นี่โอ้นี่ห้องน้ำบรรเทาทุกข์ <laughs> เส้งหลี นี่เดี๋ยวเดินดูเนี่ยโอ้นี่ โอ้อันนี้คงยังทำไม่เสร็จ ราชาชูรส มุมนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่เดี๋ยวเดินออกไปด้านนี้เลยเนี่ย ไว้ถ่ายรูปแนววินเทจวินเทจ นี่ สวยงามมาก มีร้านต่างๆโรงรับจำนำต่างๆนี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ อืม อืม มีเสียงเพลงด้วย มีเสียงเพลงด้วย ครับนี่เราก็เดินวนไปเรื่อยๆนะครับจริงก็ไม่ไม่ไม่ใหญ่มากนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับนี่อันนี้เป็นปั๊มน้ำมันนะครับปั๊มน้ำมันนี่เดี๋ยวเราโอ้ด้านนี้ก็เป็นด้านหลังนะครับ นี่ นี่เป็นบุรุษไปรษณีย์ นี่ครับ เป็นตู้ไปรษณีย์ นี่ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงโซนนู้นครับไปโซนสถานีรถไฟเนาะ เดี๋ยวเดินไปโซนสถานีรถไฟกันบ้างนะครับ นี่ ก็เดินวนๆนี่แหละครับเก็บภาพสวยๆ นะครับ ไปให้ เอฟ ซี ได้ชม นี่นี่อันนี้ก็จะ ด้านหน้านู้นก็เป็นเหมือนสถานีรถไฟนะ นี่นี่อันนี้ ดูก็ ก็สวยงามดีนะครับเป็นสตูดิโอย่อมๆเนาะ นี่เดี๋ยวเข้าไปในโซนสถานีรถไฟหน่อย นี่ก็จะมีรถไฟโบราณโบราณอยู่นะ โหเดินกันแล้ว แดดก็ ค่อนข้างจัดหน่อยวันนี้ นี่สถานีรถไฟครับ นี่โอ้ ย้อนยุคมาก ดูสมจริงเก่าแก่มากครับเนี่ย นี่ โอ้นี่เสด็จพ่อ สาธุสาธุ นี่ครับบรรยากาศในสถานี สถานีรถไฟนะครับ โอ้ นี่ครับ อืม ก็เป็นเหมือนจำลองจำลองนะครับ วินเทจวินเทจ นี่ นี่ นี่ครับ อืมนี่ไฮไลท์ นี่รถไฟ นี่รถไฟปูนปูนครับ รถไฟปูนปูน นี่ ครับนี่ครับเป็นรถไฟนะครับนี่ครับ รถไฟ รถไฟโบราณครับ รถไฟโบราณ นี่ นี่ปูนปูนนี่ สถานีรถไฟ นี่ครับ นี่ รถไฟโบราณนะครับ อืม นัมเบอร์สามสิบสอง นี่ นี่ก็เป็นตัวสถานี ตัวสถานีรถไฟนะครับตัวสถานีรถไฟ อืมดูดิครับ สมจริงมาก อืม นี่ สถานีรถไฟ เดี๋ยวเราเดินดูวนมาทางด้านนี้ นี่ อืมนี่อันนี้ก็จะเป็น เหมือนรถม้านะครับ ครับ สวยมากครับ นี่ เดี๋ยวเราจะเดินไปทางด้านจุดนู้นต่อเนาะ นี่ โอ้นี่ครับนี่รถไฟชมเฌย ไฟชมเฌยนะครับ นี่ อืม นี่ครับเราก็เดินดูไปเรื่อยๆนะนี่นี่เป็นรถม้า นี่ร้านจักรยานนี่ร้านจักรยาน นี่ครับ อืมอันนี้ก็ นี่ครับอันนี้ก็จะมีป้ายบอกว่าไป คาเฟ่รีสอร์ทครับนี่ โอ้ นี่อันนี้ก็จะมาอีกมุมหนึ่งนะ เราก็ไม่ได้เข้าไปเดิน ข้างในมากนะครับ ก็ดูบรรยากาศ นี่เป็นเหมือนรถรางครับนี่รถราง รถรางครับรถราง รถราง ครับ นี่ ดูมุมนี้ มุมนี้เราก็เดินมาแล้วเนาะ คือเป็นแนวถ่ายรูป พวก สไตล์วินเทจหน่อยนี่ พวกสายถ่ายรูปน่าจะชอบเลยนะครับนี่ นะ ก็ดู ถ้ามาที่แดดไม่ร้อนก็จะร่มรื่นดีนะ นะครับ นะครับ ชมบรรยากาศสวยๆ แนวเหมือนจริงวินเทจ นะของเก่าแก่โบราณโบราณเนี่ย <laughs> สตูดิโอ สตูดิโอชมเฌยนะครับ ชมเฌย อยู่ซอยกำนันทินกรนะครับ ตำบลศาลากลางบางกรวยนนทบุรีครับ นะ อืม สายถ่ายรูปนะครับ ชอบแน่นอนนะครับ สไตล์สวยๆ นะครับสายถ่ายรูปชอบแน่นอนครับนี่ครับ มีจุดถ่ายรูปสวยๆนะครับ นี่ แนวแนวสไตล์วินเทจหน่อยนะครับ ด้านหน้าเราตรงนั้นก็จะเป็น เหมือนคาเฟ่รีสอร์ท นะครับ อืมนี่ มาดูมุมนี้บ้าง งดงามมาก เดี๋ยวเราเดินวนดูอีกนิดนึงครับ เดินวนดูอีกนิดนึง ว่าบรรยากาศ มันค่อนข้างจะร้อน <laughs> ต้องเลือกมุมหน่อยครับ นี่เดินวนมาตรงนี้นิด ครับเดี๋ยวเผื่อเราจะเดินเข้าไปด้านในบ้างนะ ว่า เมื่อกี้เราก็ชมแต่ในด้านนอก นะครับ เราก็ลองเดินดูด้านใน ว่ามีอะไรบ้างนี่ครับ นี่ โอ้ นี่ครับเป็นร้านแบบโบราณโบราณเม่งเซ้ง นะครับ เฉลียวการพิมพ์ นะครับโอ้โห นี่ดูเครื่องพิมพ์ดีดครับ นี่ อันนี้ร้านโอชากาแฟครับนี่ โอชากาแฟครับ นี่นะ โบราณโบราณนะครับ นี่ เฉลียวการพิมพ์ อืม เราก็ จะถ่ายประมาณนี้เนาะ เพียงมีเสียงเพลงแล้วก็กลัวลิขสิทธิ์ครับ นี่เก็บภาพสวยๆนะ นี่ อืม นี่ครับ ก็ออกมาจุดนี้ เดี๋ยวเราลองเดินออกไป ดูจุดอื่นกันต่อ นะ นี่ครับเราเดินข้ามมาอีกจุดนี้อีกจุดหนึ่ง นะครับ นี่อันนี้ก็จะ ลองเดินดูรอบๆแต่เราก็ไม่ไม่ขึ้นไปดูหมดเนาะ ให้ดูนี่ครับ บรรยากาศ นี่มีเต็กเฮงครับนี่ เต็กเฮงอืม นึกถึงวัยเด็กๆเนาะ อืม ก็เขาทำ เป็นเหมือนแบบว่าเป็นฉากสตูดิโอด้วยเนาะ นี่ทิพรสครับนี่ ทิพรสโอ้โห นี่ครับ มีของแบบเก่าๆนะครับ นี่ให้ดู เยอะแยะมากนะครับ โอ้นี่เดี๋ยวเราเดินต่อ โอ้ อันนี้เหมือนอะไรเนี่ย ชายภูสาครับชายภูสา นะครับ โอ้ โหอันนี้วราพรวราพรเดี๋ยวเราเดิน โอ้นี่ <coughs> นี่ออกมาตรงโซนโซนนี้ก่อน นี่เราก็เดิน <laughs> เดินให้ทั่ว นี่ครับมีร้านตัดผม นี่ มีร้านตัดผม เดี๋ยวเดินกลับไปนู่นก่อนดีกว่า เดินเข้าไปด้านในนิดนึงก่อน เดินหลบเสียงเพลงที่ <laughs> นะครับ มันก็จะมีคลอง ล้อมรอบ <coughs> โอ้นี่ร้านวราพร น่าจะเป็นพวกไหมเนาะ นะครับ นี่ร้านเจริญชัย นี่ โอ้ ก็ดูภาพรวมๆไปเนาะ นะครับ นี่ โอ้ มีร้านฮงหลีฮงหลี นี่ นี่บรรยากาศก็จะประมาณนี้ นะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้รวมๆเนาะ นี่ ลองเดินออกมาโซนนี้ว่ามีอะไรบ้าง อืม ด้านบนก็มีแต่เราไม่ได้ขึ้นนะ เพราะบางจุดนี้เขาก็ปิดนะ นะครับเป็น ชมเฌยนะครับ Memory Gallery ครับนี่ ด้านบนเขาสงวนสิทธิ์นะนี่ เราคงไม่ขึ้นไปรบกวนนะ นี่ ก็สวยงามดีครับสวยงามดี นะครับ ก็ ถ้าใครจะมาเที่ยวนะครับ อยู่ซอยกำนันทินกรนะครับ บางกรวยนะครับนนทบุรี ครับ รถประจำทางไม่มีนะครับต้องมีรถส่วนตัวนะครับรถส่วนตัวรถแท็กซี่นะครับ นี่ นี่เราก็เดินออกมาตรงนี้ ก็สวยดีครับสวยดี วันนี้ได้เป็น โอ้นี่ซุ้มทางออก แต่คงปิดนะครับนี่คงปิดไว้ ซุ้มทางออกคงปิดไว้ โอ้นี่ต้นอะไรก็ไม่รู้ สวยงามดีครับ สวยงามดีแปลกตา นะครับ ก็ถ้ามา เอ่อตอนที่ เอ่อแดดน้อยๆก็ร่มรื่นดีครับ นะครับนี่ แล้วสวยงามนะครับ ทำไปได้สวยงามมาก แต่ละจุดแต่ละจุด นะ ชมเฌยสตูดิโอเนาะ นะ นะเก็บภาพ ให้ดูให้ชมกัน ครับเผื่อใครอยากจะมานะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะลองเดินไปทางดำมุมนู่นอีกนิดนึง ครับมาแล้วก็เดินให้ทั่วนี่อันนี้ทางขึ้นไป เอ่อเรสลองครับ โอ้โหนึกว่านึกว่าอีกาจริง <laughs> นะครับบรรยากาศ มุมรวมๆก็จะประมาณนี้ เนี่ยมีมุมร่มๆมีเก้าอี้ให้นั่ง มีมีเป นี่ครับด้านนู้น มีปงมีเปเนาะแต่เราคงไม่เข้าไป นะ จะเข้าไปมั้ย อืม โอ้ โอ้เมื่อกี้เราเดินผ่านแล้วไม่ทันมอง <laughs> ก็มีกระต่าย มีน้องกระต่าย นี่ ว้า เฮ้ย เราไม่ได้ทันมอง มีน้องกระต่ายเดี๋ยวเดินไปดูตรงเก็บตรงรถไฟเดี๋ยวค่อยกลับมานิดนิดนึง นี่ เราเดินวนมาหลายรอบแล้ว ตรงนี้เป็น อัครยนต์เนาะ มีอัครยนต์ ชมเฌย เรือตะลอง นี่ <coughs> นี่นี่ เป็นอัครยนต์ ก็น่าจะเป็นโรงซ่อมอะไรสักอย่างเนาะ อืม ก็จะประมาณนี้นะ นี่อันนี้ก็ มีรถม้า รถม้า นี่ ก็รวมๆก็จะประมาณนี้นะครับนี่ครับ ด้านบนก็ก็ปิดนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปต่อ ไปต่อจุดอื่นกันต่อ อุ้ย <laughs> ก็โดยรวมๆก็จะประมาณนี้ นะครับ
To the city streets, we began to feel the fire. We rise like
ก็ไม่ได้ใหญ่นะครับแต่ก็ มีมุมถ่ายรูปเยอะมากนะครับ
tall buildings as the chemicals they take us higher.
นี่ เราก็เดินหลบ
The night's young
ๆนี่ น้องกระต่าย
and it's just begun
เมื่อกี้เราเดินผ่านไปเราไม่ได้มอง
as she puts her hand in mine.
ขอโทษทีนะครับ ไม่ได้ทัก
We wanna chase the night,
สวัสดีครับนอนกันสบาย
wanna
โอ้ โหมีอยู่หลายตัวนะครับเนี่ย มีหลายตัวครับเนี่ย นี่ เราไม่ได้มอง เขาก็เดินข้ามไปข้ามมาเนาะ โอ้
Two hearts running
โหหลบ หลบหลบหลบเราเลย <coughs> อืม จุดนี้ก็ มีเปนั่งร่ม
Now the morning is the afternoon.
<coughs>
We lay awake in bed.
เพื่อเรา มาก็ช่วง
Life's so
ก็จะมี
as the
แดดค่อนข้างจะแรงนิดนึง แต่ก็สวยดีครับ ครับบรรยากาศ นี่
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
ก็ นี่ครับ แดดจะร้อนนิดแต่ก็โอเคสวยงามมากครับนี่บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะ เราก็เดินมาค่อนข้างจะครบแล้วนะ เดินมาให้ เอฟ ซี ได้ชมนะครับเผื่อใครที่ชอบแนวนี้ นะครับก็เลยมาเที่ยวกัน นะครับ ชมเฌยสตูดิโอนะครับ ตำบลศาลากลาง นะครับ บางกรวยนนทบุรี ซอยกำนันทินกรครับ นะครับ ให้ดูภาพรวมๆบรรยากาศรวมๆเนาะ นี่ครับ ในความ คิดเห็นของแอดมินก็ก็สวยดีครับ ครับ เข้ามาก็มาถ่ายรูปถ้าคนชอบถ่ายรูปนี่ รับรองได้ว่าสวยมาก ครับมีจุดหลายจุดนะครับ นี่ อืม นี่ แอดมินเดินผ่านนึกว่านกจริง ครับก็ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะ นะครับ นี่ เดินวนอีกรอบเดี๋ยวเราจะปิดคลิปตรงนี้ก็แล้วกัน นะครับ ชมเฌยสตูดิโอ Memory Gallery ครับ Restaurant นะครับ อยู่ซอยกำนันทินกร ตำบลศาลากลาง บางกรวยนนทบุรีนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ ถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ นะครับโอ้นี่เจออีกแล้ว เรานึกว่าอีกาจริง นะครับ ถ้าชอบช่วยกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้ช่องของเราด้วยนะครับช่องลุงกับป้าพาถ่ายทำนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ ชมเฌย นนทบุรีก็ขอจบไปประมาณแค่นี้นะครับ นะครับเราไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับ ครับสวัสดีครับ